ในส่วนของ VNL VNL การถ่ายทอดสด เนี่ยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดที่ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง เห็นใจนะครับแล้วก็เข้าใจถึงความต้องการหรือว่าเข้าใจถึงจิตใจของชาวไทยหรือแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่อยากจะได้ เห็น ทีมน้องๆนะครับลูกๆหลานๆเราซึ่งไปเป็นตัวแทนทีมชาติเนี่ยไปแข่ง VNL ในต่างประเทศแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดสดทาง ฟรีทีวีหรือออนไลน์นะครับในบ้านเราแต่โดยที่เรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีและออนไลน์เนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์นะครับของสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเป็นลิขสิทธิ์ของวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับซึ่งเราไม่สามารถจะไปยุ่งเกี่ยวได้นะครับก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ที่จะ ถือลิขสิทธิ์ก็คือวอลเลย์บอลเวิลด์กับทางผู้ที่จะ รับสัญญาณมาถ่ายทอดนะครับก็คงต้องตกลงกันคุยกัน สมาคมจะทำได้ก็เพียงแต่ว่า อาจจะช่วยถ้าจะให้เราช่วยก็คือช่วยเจรจาขอลดหย่อนค่าลิขสิทธิ์หรือถ่ายทอดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าโดยโดยโดยจริงๆเราก็ไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจเพื่อได้เข้าใจตรงกันในประเด็นนี้นะครับสำหรับเรียนว่า VNL ปีนี้หลายคนก็ถาม นะครับว่าทำไมประเทศไทยเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดนะฮะเหมือนทุกปีที่ผ่านมาอยากจะให้เป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนกับพี่น้อง และก็รวมตลอดทั้งแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับว่าเนื่องจากปีนี้ประเทศไทยเราได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในเดือนสิงหาและกันยาซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับ VNL นะครับ เราก็คงต้องทุ่มไปกับการเตรียมการสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกซึ่งเป็นรายการที่สำคัญที่สุดนะครับของวอลเลย์บอลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราปีนี้ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติวอลเลย์บอลเวิลด์แล้วก็ทางสมาคมได้หารือร่วมกันว่าปีนี้เราจะไม่ขอรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน VNL นะครับก็คงในปีหน้านะครับก็คงได้กลับมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอีกนะครับ